สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ App Channel วันโกงเกม วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนธีมไลน์ฟรีนะครับ เอาครับเรามาทำตามกันเลย เข้า Play Store Play Store เข้าไปเลยนะครับ เราจะไปโหลดแอปก่อน เขียนว่าเปลี่ยนธีมไลน์นะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่าเปลี่ยนธีมไลน์เปลี่ยนธีมไลน์นะครับ นี่มันจะมีให้เลือกสองอัน เปลี่ยนธีมไลน์กดเข้ารูปหน้าตัวอะไรนะหมาหรือจิ้งจอกหรือกระต่าย กดเข้าไปนะครับ กดไปติดตั้งเลย ยอมรับ แล้วก็รอนะครับ เนี่ย รอสักครู่นะครับ เออแล้วเรามาอธิบายกันเลย รับเราเข้าไลน์ไปนะครับ ขนาดรอมันติดตั้ง นะครับ เรามากดเข้าไลน์กันก่อนเลย นี่ครับ พอกดเข้าไลน์เสร็จ เราจะต้อง เราจะต้องเปลี่ยนธีมเป็นธีมไหนก็ได้นะครับ ธีมฟรีอ่ะ มันจะมีธีมฟรีให้โหลดอยู่ นะครับ นี่ เราจะใช้ธีมไหนก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้ธีมไหนวะ นี่ เราจะใช้ธีมนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นธีมที่มากับตัวเครื่อง เราให้เราไปเปลี่ยนธีมใหม่นะครับ กดดาวน์โหลดไว้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ใช้ ส่วนใครที่ใช้ก็ไปหาเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค เนี่ยครับอย่าเพิ่งนำมาใช้ เราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็อย่าเพิ่งใช้ นะครับ เราไปเข้าโปรแกรมที่เราเพิ่งติดตั้งเสร็จมาเมื่อกี้กันเลยดีกว่า นี่ Frog Team เอาละครับกดอันแรกเลยนี่ ทีมที่มี รอสักครู่นะครับ เข้าครั้งแรกมันก็อาจจะช้านิดๆหน่อยๆ อย่างนี้ครับ รอสักครู่ มันช้าขออภัยด้วยนะครับ แต่ช้า อ๋อ มาแล้ว นี่นะครับ มันจะมีให้เลือกทั้งของ เสียตังค์และของฟรี เราก็เลือกไปเลยว่าเราจะเอาไหน ครับ อย่างผม เอา เอาลายสีนี้เหรอ ก็กดสีสีเขียวที่มันเขียนว่าเซตซีดหรือเซตอะไรมันกดเข้าไป นะครับเนี่ย แล้วก็รอให้มันโหลด นะครับแล้วกดเข้าไปแป๊บเดียวรอให้มันโหลด โหลดเสร็จแล้วมันจะเขียนว่าติดตั้งสำเร็จอะนะครับ นะครับ นะครับ เอา จะโหลดอะไรนักหนาวะ เห็นน้องอัดคลิปอยู่เนี่ยบ้า นี่ มันเขียนนะครับมันจะเขียนหรือแปลภาษาไทยได้ว่าเสร็จแล้ว เลื่อนออกไป เข้าไลน์เลยนะ เอาละ เข้าไลน์ใช่ไหม นี่ครับแล้วก็กดเข้าร้านค้าทีมเหมือนเก่าแล้วก็ไปใช้ธีมที่เราบอกอย่าเพิ่งใช้นะครับ ธีมมันจะเขียนว่าไว้ไว้หรือไว้ที่มันแปลว่าสีขาว นี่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 กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นี่กดใช้งานนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นธีมที่โหลดมาเมื่อกี้ให้เลย คอยดูนะครับ นี่ นี่ครับสำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามชมคลิป ลามาก่อนครับอย่าลืมกด subscribe